เมื่อวันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา คุณเพ็ญจันทร์วงศ์สมเพชร กรรมการผู้บริหารบริษัทใบลานเอนเตอร์เทนเมนต์ และประธานมูลนิธิพรโชคฤดีเพื่อการศึกษา ร่วมกับคุณณัชพัฒน์ชินวัตร ประธานชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ และดร.อภิชาติประสิทธิ์นฤทธิ์ นายกสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์และพันธมิตร จัดงานแถลงข่าวประกาศรางวัล ASIA Top Award 2025 ครั้งที่ 4 ภายใต้ธีม Soft Power and Wellness Grand Tourism โดยได้รับเกียรติจากนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในงานแถลงข่าวครับ
ค่ะก็ในงานจัดแถลงข่าววันนี้นะคะก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากนักแสดง แล้วก็ทั้งหมดที่มาการตอบรับในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้รับความเป็นปีแรกนะคะที่เราได้รับ การสนับสนุนจากภาครัฐ ซึ่งถือว่าเป็นทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่าในการจัดรางวัลและมอบรางวัลให้กับศิลปินดารา แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิในเอเชียเนี่ยทำให้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็จะจัดงานต่อๆไปในทุกๆปีค่ะ
อยากให้พูดถึงจุดประสงค์ในการจัดงานนี้
ค่ะ
มาจากที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะก็คือเราอยากให้ภูมิภาคทั่วเอเชีย มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราได้เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกัน แล้วก็ทำให้เราแบบว่าอยากให้แบบ เขาทำความดีหรือเขามีการแสดงที่ดีเราก็อยากให้สนับสนุน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีการจัดแบบนี้ในทวีปของเอเชีย ซึ่งน่าจะเป็นรางวัลต้นๆส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นของแต่ละประเทศแต่ละประเทศอะค่ะแล้วก็ด้วยปีนี้เราได้ผู้สนับสนุนที่ดีได้ทางบริษัทแอตแลนตานะคะได้ก็ทางโซซิซูนะคะ แล้วก็ได้ททท.ได้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ กระทรวงการท่องเที่ยวนะคะและกีฬาก็คือมันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจในการจัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเวลาเราไปคุยกับนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คัดเลือกผลงานของเขาต่างๆอ่ะเขาก็ได้รับการตอบรับที่ดีทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ
อย่างเกณฑ์การตัดสินเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะเกณฑ์การตัดสินนะคะส่วนใหญ่ก็อันดับแรกนะคะก็ดูจากผลงานการแสดงผลงานการ ต่างๆของเขาแล้วก็ นับจากด้วยยอดวิวแฟนคลับด้วยค่ะก็มีส่วนในการที่เราคัดเลือกนะคะเพื่อว่าเราอยากให้แบบว่าเหมือนเป็นการสร้างชื่อเสียงว่าประเทศไทยก็สามารถจัดงานสไตล์นี้ได้แบบนี้ได้แล้วก็เพื่อจะ เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมนักธุรกิจที่จะมาลงทุนทำธุรกิจต่างๆที่ร่วมกันในภาคพื้นเอเชียค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับความร่วมมือในครั้งนี้
โอ้รู้สึกว่าดีใจมากนะครับที่เราเห็นความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน แล้วก็แฟนคลับ รวมถึงผู้สนับสนุนต่างๆ ที่เขามองเห็นประโยชน์ในการจัดงานครั้งนี้ เรารู้สึกว่าดีใจมากเนาะครูดีใจมากแล้วก็เราคิดว่าปีนี้ จะเป็นปีที่เรียกว่าจุด พลุเลยนะนุกว่านะเพราะว่าปีนี้มีผู้สนับสนุนค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ภาครัฐลงมาสนับสนุนเพราะเขาเห็นประโยชน์ของการจัดงานจริง ๆ และเราคิดว่าปีต่อๆไปก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับความร่วมมือในครั้งนี้
ครับคือส่วนตัวผมเนี่ยมาช่วยดูแลในเรื่องการทำให้เกิดภาคธุรกิจในเรื่องของการส่งเสริมนะครับเราก็ทราบดีว่าประเทศไทยและเอเชียของเราเนี่ยมีทรัพยากรที่ดีมากในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับก็เป็นเรื่องของการผลักดันและขับเคลื่อน แล้วก็เป็นรูปธรรมของเรื่องของการผลักดันให้เกิด Soft Power ที่มันเป็นในภาคเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมีการพูดคุยกันในเวทีนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่การมอบรางวัลอย่างเดียว ก็มีการหารือทางธุรกิจร่วมกันในระหว่างเอเชียด้วยกันครับ ก็น่าช่วย
ค่ะก็คือช่วงเช้าอะค่ะ
ส่งกันได้เยอะ
เราจะมีการจัดเสวนาค่ะ ซึ่งไม่ค่อยจะมีการประกาศรางวัลที่ทำเป็นการเสวนาแล้วก็แลกเปลี่ยนธุรกิจกันค่ะ
อันอย่างสปอนเซอร์สองท่านยังไงบ้าง ความร่วมมือในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานดีๆแบบนี้ครับก็อยากให้มีงานดีๆอย่างนี้ต่อไปครับเพราะผมมองว่ามันผลักดันนะครับสังคมไทยแล้วก็เอเชียทั้งหมดเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับทั้งหลายๆประเทศเลยครับก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เข้ามา support งานดีๆแบบนี้ครับอยากให้มีงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย
มุมของบริษัท Atlanta Medicare นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ทางทีมผู้จัดงานของ Asia Top Award นะคะ ได้ให้เกียรติได้เข้ามาร่วมสนับสนุนในการนี้ เพราะได้มองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอุตสาหกรรมในเรื่องของด้านบันเทิงนะคะ ท่องเที่ยวกีฬารวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็รวมถึงสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของความงามนะคะ ถือเป็น Soft Power ของประเทศไทยอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ทุกๆประเทศนะคะในโลกได้ให้ความสำคัญ แล้วก็มองประเทศไทยเป็น hub แห่งหนึ่งนะคะ ที่ว่าจะช่วยในเรื่องของการโปรโมทในด้านธุรกิจเชิงท่องเที่ยวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายให้ฝากงานครับผม
ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากว่า เราได้รับการร่วมมือจากภาครัฐแล้ว เราอยากให้ นักแสดงของเราเทียบเท่ากับต่างประเทศได้เหมือนกับที่อื่น ก็อยากจะฝากกับแฟนคลับทั้งหลายค่ะ ให้ช่วยมาเชียร์เป็นกำลังใจกับนักแสดงในวันนั้น ซึ่งเราจะเปิดให้แฟนคลับเข้าชมนะคะ โดยที่ให้แฟนคลับ ผ่านทางเพจมีการลงทะเบียนจองไว้ก่อน แล้วก็มาเล่นเกมกับบูธผู้สนับสนุนนะคะ3บูธขึ้นไปเราก็จะแจก wristband เข้างานได้ฟรีค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ งานนะคะเราจะมีงานวันเสาร์นะคะที่ 19 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ฟินิกซ์ประตูน้ำนะคะ โดยที่เราจะจัดที่ฮอลล์ชั้นบนนะคะ ชั้น 5 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นฮอลล์ที่ใหญ่จุคนได้ 1,500 คนค่ะ